วันนี้เอารถสเปคอะไรมาปั่นก่อน
ไอ้ตลอ6ชัก5ครับ
เฮ้ยพี่นนท์รถเขาสวยป่ะมึงลองดูดิ
สวยดิแม่งทรงวัยรุ่น
เป็นรถใช้งานหรือว่ารถอะไรอ่ะ
สเต็ปอะไรบ้าง
รถแข่งครับ
รถแข่งเลยเหรอ
ครับแข่ง201
ทรงนี้
เมตร
จะแข่งที่สนามไหน
สนามจอหอโคราชบ้านเรานะครับ
ที่กูชอบเลยเว้ยตะนนท์นี่
นะ
ให้ FC ดูฝาข้างทำสี
มีอะไร นั่นแหละสีวัยรุ่นเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยนี่เพ้นที่กรุงเทพมาเหรอวะ
ไอ้
แล้วมีคำว่าอะไรด้วยโอ้โห
งานโคราชบ้านเรานะครับ
เฮ้ยงานโคราชเลยเหรอ
ครับ
คิดว่าจะกี่แรงพี่นนท์
เอาใกล้ๆแล้วแตะ40อ่ะ
เตะ40เฮ้ย กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำไอโยอยู่ผมเองครับสำหรับ EP นี้นะเดี๋ยวผมจะพามาชมไดโน่ของผมนะ ที่โคราชนะครับวันนี้เรามีเหยื่อบอกว่าจะเอารถมาปั่น เราจะมา calibrate แท่นเราด้วยแล้วเราก็จะมาดูกันว่าไดโน่ของลุงเอ็กซ์นะครับเงียบเท่ากับของสจนัมเบอร์วันหรือเปล่านะเพราะจริงๆอ่ะมันดีไซน์เดียวกันนะเพราะว่าผมเป็นคนดีไซน์
คนเดียวกัน
ใช่ เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาแนะนำให้รู้จักก่อนแล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้เชิญเจ้าของรถก่อนมาติดไมค์นี่นะฮะ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตแจกทรงด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
ทรงวัยรุ่นอเมริกาสีนี่สีสันเนี่ย
อันนี้เจ้าของรถแล้วพี่เป็นอะไร
ขอสวมบทตัวขี่
เป็นตัวขี่
รุ่นนี้
มึงไม่เข็ดเลย เฮ้ยเอกได้ดูคลิปที่พี่เขาขี่หรือเปล่าเอกเขามาเป็นตัวขี่อะ
ดู
เฮ้ยไม่ไรเดี๋ยวมีเครื่อง2เครื่อง3
เหรอ
การขาดเนี่ย
เดี๋ยวครั้งที่แล้วรถลุนยังก้านขาดเลยนะ
ครับ
เอกเอาพี่เขามาเป็นตัวขี่อะ
เฮ้ย
ครับ
จริงเหรอวะ
น้องเขาเชื่อมั่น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 หรือโดนบังคับวะ
วันนี้เอารถสเปคอะไรมาปั่นก่อน
ไอ้ตลอ6ชัก5ครับ
เฮ้ยพี่นนท์รถเขาสวยป่ะมึงลองดูดิ
สวยดิแม่งทรงวัยรุ่นนี่เทปฝาจานไฟฝาคัดถูกใจวัยรุ่นอเมริกัน
มึงลองคล่อมๆดิ ไหน ลองออกตัวดิลองทำท่าออกตัวดิ
ต้องอย่างนี้เลย
กำรอบไงกำรอบไงแต่เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง
แล้วมองแล้วมอง ลงเลย เอาละคุณ
กูว่านี่ขนาดเราจะไม่ติดเครื่องมึงยังมีอำนาจในการทำลายล้างขนาดนี้แล้วด้วยเลยว่าคันนี้ทำอะไรยังไงมาบ้างฮะ
นี่
ทำอะไรมาบ้างครับ
เป็นรถใช้งานหรือว่ารถอะไรอ่ะ
สเต็ปอะไรบ้าง
รถแข่งครับ
รถแข่งเลยเหรอ
ครับแข่ง201
ทรงนี้
เมตร
จะแข่งที่สนามไหน
สนามจอหอโคราชบ้านเรานะครับ
โอ้
วันที่เท่าไหร่ครับ
ไม่วันที่26ครับงานตะบอล
อ๋อวันตุลาคมอะนะ
ครับ
เฮียบอลบะหมี่ซิ่งเหรอ
โห26 จะถึงนี้ด้วยโอ้โห
ครับ
สเปคเครื่องยนต์เป็น66ชัก5 4 วาล์ว
ครับ ครับ
ที่กูชอบเลยเว้ยตะนนท์นี่
นะ
ให้ FC ดูฝาข้างทำสี
มีอะไร นั่นแหละสีวัยรุ่นเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยนี่เพ้นที่กรุงเทพมาเหรอวะ
ไอ้
แล้วมีคำว่าอะไรด้วยโอ้โห
งานโคราชบ้านเรานะครับ
เฮ้ยงานโคราชเลยเหรอ
ครับ
พี่นนท์ว่าไงวะ
อู่สีช่างแคะ
รถพี่นนท์ CZI เป็นไง
ฮะ
ทำไหม
จัดเด้
เพ้นหน่อยดีไหม
เพ้นเป็นทรงวัยรุ่นอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทำอยู่เท่าไหร่ค่าทำ ข้างซ้ายขวาอยู่เท่าไหร่
ราคาไม่แน่ใจครับน้องเขาสนับสนุนมา
อ๋อ
อ๋
ครับ
เฮ้ย
อเฮ้ย
ต้องเอารถลุงไปจัดบ้างวะ
นั่นเด จัดเลยเด
คันนี้เนี่ยใช้ล้อ ในการแข่งขันเป็นล้อวงล้อไอตองด้วย
ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้วงล้อไอตองฮะ
มันสวยครับแข็งแรงดีครับเบา
โอ
ครับล้อกลม
เหมาะกับวัยรุ่นเลยนะวัยรุ่น
เลือกขนาด
ครับ
ทรงเชง
เนี่ยเลือกขนาดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
1.2 หน้าหลังครับ
1.2 หน้าหลังเลย
ครับ
รถพี่นนท์จะเอาล้ออะไรวะ
โอ้ก็ต้องไอ้ตองเด้
CZI เอาทรงอะไร
เดี๋ยวทรงที่ชอบอะไรวะทรงห้าเหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมวะ
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมทรงเดียว
สามเหลี่ยมนั้นประทัด
<laughs> ทรงแตะกอนกูเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เขาเรียกเพนทากอน
ยุคสมัยนูโวอ่ะแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมแหลมๆนะ
ที่เป็นเพนทากอนไฟเอ็กซิสต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้ล้อห้าเหลี่ยมเนี่ยเนื่องจากการแข่งขันบุรีรัมย์พันเมตรเนี่ยได้มีการพัฒนา
อืม
วงล้อเพนทากอนห้าเหลี่ยมของไอ้ตองเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการวิ่งระยะทางพันเมตรเพราะว่าทรงมันจะ
อืม โอ้เป็นฮาร์เลย์เพนทากอนด้วย อืม
aerodynamic มาก
ทรงมันดีมากเลยจนโบอิงแม่งเข้าเลยตึก
ครับ
หนึ่งหลัง
มึงไปเพนทากอนอื่นอีกแล้ว
เอาเพนทากอนเดียวกันเลย
พี่โดนเนี่ย Smart Gauge Meter นะครับเป็นของค่าย NK Racing นะครับทำหน้าที่เป็นตัว Diagnosis นะครับซึ่งสามารถจะใช้งานร่วมกับมิเตอร์อื่นๆของตัวรถได้ด้วยนะครับเราก็มีโหมดให้เลือกหลายโหมดด้วยกันนะครับต่อด้วยหน้ารวมนะครับซึ่งมี TPS นะครับแบตเตอรี่ ECT ST FT นะครับแล้วก็ LTFT นะครับก็เป็นพวก Short Term Long Term นะครับปรับหน้าตาได้หลายตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตา TPS นะครับรอบเครื่องยนต์นะครับเวลาการฉีดองศาจุดระเบิดแล้วก็ AFR สามารถเช็คโค้ดได้ด้วยแล้วก็สามารถลบโค้ดได้นะครับสำหรับการลบโค้ดนะก็สามารถนะครับกดปุ่มโหมดแช่ไว้นะครับก็จะสามารถทำการลบโค้ดของคุณได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามีฟังก์ชันให้เล่นเยอะแยะมากมายสำหรับสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือจะสั่งผ่านช่องทางของลุงเอ็กก็ได้นะครับถ้าอยากจะได้รับการให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้งานนะครับไปจนถึงเรื่องของการประยุกต์ในการจูนรถต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ อย่างอื่นเนี่ย เรามีอะไรใช้งานบ้างที่แบบว่าโชคหน้าตัดมาเท่าไหร่เนี่ย
โชคหน้าตัดจำไม่ได้เลยครับอาจารย์ครับ
จบ โชคหลัง
อืม
โชคหลังไอ้ 300 มิลครับ
อะไรเอาเป็นว่าขอแรงไว้ก่อน
300 มิล
ครับ
อืม
นี่
โชคหน้าตัดแค่ช่วงยุบเหลือ1 นิ้ว
หาง
อืม
swing arm นี่ใช้เป็น swing arm
ไอ้แท้เบอร์ครับอาร์มปาวานครับ
แท้เบิร์กปาวาน
โอ้
ครับ 125ปาวาน
อื
คือดูแบบ
แท้เบอร์
ม
ว่าเดิมๆเลยไหมพี่นนท์
ครับ
อืมไม่ใช่อาร์มเนียมเลยคือของนี่ภายนอกมีที่เห็นก็คือโดนที่ฝานี่แหละ
<laughs>
ก็ท่อเนาะใบหนึ่ง
ก็เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองดูแรงม้าบน
ดู
dyno หน่อยเพราะจริงๆ dyno เราก็เพิ่งยกมานะก็ขอบคุณตะปิ๊กด้วย
อืม อืมใช่
ครับ
PMK ครับช่างปิ๊กมหาสารคามที่ให้ยืม
นำส่ง
อันนี้ยืมเขาใช้นะ
ครับ
อืม นำส่งมาขนให้พร้อม
ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันข้างในห้อง dyno เลยดีกว่าเพราะว่าข้างนอก
ดูว่ามันจะม้ามจะหมกมาเท่าไหร่ใช่ไหมคันนี้
ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ไปเจอในห้อง
อืม
dyno เลยดีกว่าพี่นนท์คิดว่าจะกี่แรงพี่นนท์
ได้ เอาใกล้ๆแล้วแตะ40อ่ะ
เตะ40เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวถามสถิติเขาก่อนดีเขา
อะไรเคยป่ะเขาหมกมาเท่าไหร่หมกมาเท่าไหร่วะหมกมาเท่าไหร่
มาเท่าไหร่มึงอะ รถของเขาเปล่า
บอกน้อยไปกระเสียฟอร์ม
เดิมมีอยู่เท่าไหร่
39 ตัว
นั่นเห็นไหมโอ้
39 ตัวแท่นของ
แทนของชายครับ
ย
ชาย
ชายชอบ
อย่างน้อยก็เติมมา
ชายชอบโคราช
ชายช็อป
หล่อแล้ว 40
ก็ร้านปั่น dyno เหมือนกันอยู่ตรง
ครับ
อืม
เทอร์มินอลแยกเทอร์มินอล
แยกเทอร์มินอลนะครับใครจะไปปั่น
อืม
dyno ก็ติดต่อน้องได้
ชายช็อปครับ
ชายช็อปนะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเราลองดู
มา
dyno ตัวนี้หน่อยว่าจะเป็นยังไง
จะเติมมาได้เท่าไหร่
โอเคไปเจอในห้อง dyno เลยนะครับพี่นนท์ไป
เนาะ เนี่ย ไปครับ
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เราได้ test ห้อง dyno ของเรา แล้วก็calibrate dyno นี่ก็ใกล้ๆของชาย
ครับ
ของ
ชายช็อปโคราช
ตะแบกล่ะเคยไปปั่นไหมจะได้เท่าไหร่
เคยปั่นแต่รถทิปครับคันนี้ยังไม่เคยปั่น
โอ้ ก็เรียกว่าค่าความแข็งใกล้ๆกัน
ครับ
ก็วันนี้ ปัญหาก็คือเจอในช่วงประมาณ 20,000 12,000 กับ 13,000 เนี่ย กราฟมันม้วนเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปรื้อเช็คดูว่าสปริงวาลเป็นยังไงบ้างมีเกี่ยวเฉียวชนหรือเปล่าพี่นนท์เป็นไงเสียงโอ้ชักห้าเล้าไหม
ครับ
เล่าสิเป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้ถึงยังไม่แตะเลข4นำหน้าแต่ก็โอ้โหไปแก้ก็ทำให้เรารู้ว่าแก้อีกนิดหน่อยตัวเลข4มาแน่นะ
อ่าฮะ อย่างนี้พี่นนท์ขี่จะเป็นไงครับ
งัดปึ้ง
ใครอยาก
มันฟิวเกิดงัดปึ้ง
มันฟิวเลยเหรอ
มันฟิว
ฟิวก็ใครอยากเห็นพี่นนท์ควบ66ชัก5นะช่างขวัญ ไอ้เหี้ย เสียดายรถเขาว่ะเพื่อน เดี๋ยว
โอ้แข็งสวยด้วยเหรอ
มึงถามน้องเขาดิว่าเขากล้าให้มึงขี่ป่ะ
ไหวไหม
ไม่กล้าครับ
ใจดีนะ
ไหวด้วยพี่มีตังค์ซ่อมให้ผม
แข็งกลางที่มีให้แต่ฝาข้างเนี่ยต้องทำใหม่
ก็เดี๋ยวไปติดตาม ชมตอนเราเปลี่ยนสปริงวาล์วแล้วปั่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.